ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอานะครับ ชาวไร่ชาวสวนชาวนา วันนี้นะครับก็เราจะมาทำการผสม ปุ๋ยทำการหว่านปุ๋ยดาวอวกาศนะครับ ในแปลงสาธิตของเราของของป้าตุ้ยที่บ้านกุดเวียนนะครับ วันนี้ปุ๋ยที่เราใช้ของตราดาวอวกาศเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติปุ๋ยก่อนนะครับว่า ปุ๋ยตัวนี้มีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดูเม็ดปุ๋ยเลยนะครับ อันนี้เป็นเม็ดปุ๋ยนะครับนี่ นะปุ๋ยตราดาวอวกาศนะครับ ปุ๋ยเคมีตราดาวอวกาศนะครับ นะครับ สูตรที่เราใช้วันนี้นะครับอ่าเราปลูกข้าวที่ปลูกนี่เป็นสายพันธุ์กขสี่สิบเก้า นะครับ เราจะหว่านครั้งแรกที่อายุข้าวประมาณ ยี่สิบห้า วันถึง สามสิบ วัน เราจะหว่านปุ๋ยครั้งแรกเลยเรียกว่าปุ๋ยแตกกอเร่งรากแตกกอนะคอใหญ่ใบตั้ง นะครับ ปุ๋ยที่จะใช้วันนี้เราใช้ปุ๋ยตราดาวอวกาศนะครับในปุ๋ยตราดาวอวกาศ สูตรที่ใช้คือแปด แปด แปด นะเป็นสูตรเสมอนะครับ สูตรเสมอตัวนี้ ส่วนอีกสูตรหนึ่งที่เราเอามาให้ดูก่อนวันนี้ก็คือหก สี่สิบอันนี้เป็นสูตรรับท้องนะครับ เป็นสูตรรับท้องวันนี้จะยังไม่ได้ใช้นะครับนะวันนี้จะใช้ตัวเดียวเลยคือแปด แปด แปดหว่านช่วงแต่กอนะถ้าเป็นข้าวนี่ข้าวปลูกนี่แบ่งออกเป็นสามอ่ากลุ่มด้วยกันกลุ่มข้าวอายุสั้น กลุ่มข้าวอายุสั้น ข้าวอายุกลาง แล้วก็ข้าวอายุนาน อายุสั้นได้แก่พันธุ์อะไรบ้างนะก็ได้แก่พันธุ์พวกกขหกหนึ่งไก่ทองคำแปดเก้า นะไก่ทองคำหนึ่งร้อยพวกนี้ พวกอายุสั้นเนี่ยการหว่านปุ๋ยดาวอากาศเนี่ยต้องหว่านหลังจากหว่านปุ๋ยหลังจากหว่านข้าวไปแล้วสิบห้าวันต้องหว่านเลย นะส่วนกลุ่มที่สองก็คือข้าวอายุตั้งแต่ร้อยวันถึงร้อยยี่สิบวัน ก็คือกลุ่มกขสี่สิบเก้ากขห้าเจ็ดอ่าพิษณุโลกนะครับพวกนี้อันนี้จะต้องหว่านตอนที่ครั้งแรกตอนที่อายุข้าวประมาณยี่สิบห้าวันถึงสามสิบวัน นะส่วนกลุ่มอายุยาวตั้งแต่ร้อยยี่สิบวันขึ้นไปเนี่ย ก็หว่านครั้งแรกตอนอายุข้าวประมาณสามสิบวันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราเป็นกขสี่สิบเก้าเราจะหว่านครั้งแรกที่อายุประมาณยี่สิบห้าวันหลังจากหว่านข้าวด้วยปุ๋ยตราดาวอวกาศนะครับทีนี้เรามาดูคุณสมบัติปุ๋ยดาวอวกาศเนี่ยมันมีคุณสมบัติดีอย่างไรบ้างทำไมถึงเลือกใช้ปุ๋ยดาวอวกาศ นะปุ๋ยดาวอวกาศเนี่ยสังเกตดูนะครับ ในปุ๋ยเคมีในท้องตลาดบ้านเรามีอยู่สองกลุ่มด้วยกันเรียกว่าปุ๋ยเบาเบน นะปุ๋ยเบาเบนกับปุ๋ยคอมเพา ปุ๋ยเบาเบนก็คือในหนึ่งกระสอบปุ๋ยนี้นะฮะมันจะมีหลากสีไม่ว่าจะเป็น สองสีสามสีสี่สีอันนั้นคือเรียกว่าปุ๋ยผสมก็คือมีธาตุอาหารอยู่สามตัวนะครับไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ซึ่งธาตุอาหารแต่ละตัวแต่ละชนิดจะแยกอยู่คนละเม็ดก็เลยทำออกมาให้มีหลายสีเม็ดสีขาวเลยก็คือตัวยูเรียไนโตรเจนเม็ดสีแดงก็คือตัวโพแทสเซียมเม็ดสีเขียวก็คือตัวฟอสฟอรัสเอามาผสมกันแล้วก็คลุกหว่านเพราะฉะนั้นเราจะเจอหลากสีหลายสีอันนี้เรียกปุ๋ยเบาเบลนหรือว่าปุ๋ยผสมนะครับ ตัวนี้การหว่านก็คือราคาจะไม่แพงมากเอาไปหว่านเสร็จปุ๊บตรงไหนที่เม็ดสีขาวๆยูเรียลงเยอะก็จะเขียว ตรงไหนเม็ดแดงลงเยอะก็จะเขียวน้อยหน่อย แล้วก็จะจืดไปไป อันนี้คือปุ๋ยเบลเบรนนะฮะขั้นตอนง่ายๆ ก็คือเอาแม่ปุ๋ยแต่ละชนิดมารวมกัน แล้วก็ใส่เครื่องโม่ปูนหมุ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 นไปเสร็จก็กรอกใส่กระสอบขาย อันนั้นเรียกปุ๋ยเบลเบน อีกกลุ่มหนึ่งเรียกปุ๋ยคอมพาวนะครับปุ๋ยคอมพาวนั่นก็คือว่ามีธาตุอาหารไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แล้วก็กลุ่มแร่ธาตุต่างๆนะเอามารวมกันอยู่ในเม็ดเดียว นั่นก็คือปุ๋ยตรา ดาวอวกาศจัดเป็นปุ๋ยคอมพาวก็คือในหนึ่งเม็ดนะครับ นี่นี่ในหนึ่งเม็ดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราผมจะเอาให้ดูเยอะๆเลยนะครับ นี่ครับ ในหนึ่งเม็ดมัน มันจะมีอยู่สีเดียวอ่าในกระสอบนั้นจะมีสีเดียวจะไม่มีหลากสีนะครับเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย ในธาตุอาหารตัวนี้นะครับเม็ดเดียวตัวนี้นะครับ มีธาตุอาหารไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมอยู่ครบในเม็ดเดียว พร้อมทั้งแร่คลายนอปติโลไลท์นะซึ่งมีอยู่ในดาวอวกาศที่นำเข้าจากรัสเซียเป็นแร่ที่บริสุทธิ์ที่สุดในโลกนะครับในหนึ่งเม็ดอันนี้นะครับมีธาตุอาหารไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมครบหมดเลย เพราะฉะนั้น ในการเอาไปหว่านเนี่ยความสม่ำเสมอของการเขียวนี่มันจะไม่มีกระด่างกระดำมันจะเขียวเสมอกันทั้งแปลงพรึดเลย เพราะธาตุอาหารมีครบจบอยู่ในเม็ดเดียว ด้วยปุ๋ยตราดาวอวกาศจัดเป็นปุ๋ยคอมพาวอันนี้คือคุณสมบัติข้อดีข้อที่หนึ่งของปุ๋ยตราดาวอวกาศนะครับ จัดเป็นปุ๋ยเคมีผสมกับแร่คลายนอปติโลไลท์เลยนะครับ จากนำเข้าจากรัสเซียเป็นขั้นตอนการผลิตปุ๋ยตัวนี้นี่จะต้องเอาตัวปุ๋ยเคมี เอ็น พี เค บวกกับแร่เนี่ยมาบดเป็นผง แล้วก็ค่อยปั้นออกมาเป็นเม็ดขบวนการขั้นตอนนี่ก็จะเยอะกว่า แต่ว่าประสิทธิภาพนี่ทำให้เกษตรกรได้ปุ๋ยทั่วถึงทุกแปลงนาไม่มีกระด่างกระดำนะครับ นี่คือปุ๋ยคอมพาวตราดาวอวกาศนะครับนี่ อันนี้คือข้อดีหนึ่งจัดเป็นปุ๋ยเคมีนะฮะผสมกับแร่คลายนอปติโลไลท์นะครับของปุ๋ยตราดาวอวกาศ ข้อดีข้อที่สองไอตัวแร่ที่ว่านี้นะฮะมันสำคัญมากเลย แร่ตัวที่ว่าเนี่ยสามารถแก้ดินเค็ม แก้หรือว่าอีสานที่ว่าดินเอียดได้ นะครับดินเค็มกับดินเอียดเนี่ยมันทำให้รากข้าวเนี่ยลอยตอนเราหว่านข้าวไปเนี่ยรากมันจะลอย แล้วก็ไอไอดินเค็มดินเอียดเนี่ยมันจะไปกดธาตุอาหารไว้ทำให้เราหว่านปุ๋ยหว่านเท่าไรมันก็ไม่งามหว่านเท่าไรมันก็ไม่งาม อันนั้นเกิดจากดินเป็นเอียดหรือว่าดินเค็มนะครับ ซึ่งตัวปุ๋ยตราดาวอากาศสามารถแก้ดินเค็มหรือดินเอียดได้ นะอันนี้คือข้อดีข้อที่สองของปุ๋ยตราดาวอวกาศนะครับ ก็การแก้ดินเค็มดินเอียดได้ก็คือการปรับ พี เอช ปรับความเป็นกรดเป็นด่างของของดินได้ นะครับ การกัด การปรับกรดด่างเนี่ยทำให้ ข้าวเนี่ยสามารถดึงปุ๋ยเอามาใช้ได้ แต่ถ้ายังดินเป็นเอียดหรือดินกรดอยู่เนี่ย ปุ๋ยข้าวเนี่ยมันจะไม่กินปุ๋ยนะเพราะฉะนั้นปุ๋ยดาวอวกาศเนี่ยมาแก้ปัญหาเรื่องดินเอียดหรือว่าดินเค็มหรือว่า ปรับค่ากรดด่างในดินได้นะด้วยปุ๋ยตราดาวอวกาศ อันนี้คุณสมบัติข้อดีข้อที่สองนะครับนอกจากคอมเพาอยู่ในเม็ดเดียวยังแก้กรดด่างแก้ดินเอียดในนาอีสานบ้านเราในดินเอียดเยอะนะครับตัวแร่ ปุ๋ยดาวอวกาศนี่จะแก้ดินเอียดได้เลยเพราะฉะนั้นการหว่านปุ๋ยดาวอวกาศนี่หลังจากหว่านสิบห้าวันให้มาถอนรากดูได้เลย เหมือนตอนคลิปตอนที่เราออกในช่วงนาปีนะฮะรากเยอะมากรากจะออกมหาศาลเลยนะครับ นี่ก็คือข้อดีข้อที่สอง ข้อดีข้อที่สามปุ๋ยตราดาวอวกาศนะครับจัดเป็นปุ๋ยกึ่งละลายช้ากึ่งละลายช้านี่เกิดจากอะไรนะเกิดจากแร่ตัวคลายน็อปที่เราใส่เข้าไปนะแร่ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนฟองน้ำนะครับ หลังจากแก้ความเป็นกรดเป็นด่างในดินเสร็จธาตุอาหารจะต้องโดนปลดปล่อยออกมาแล้วก็ธาตุอาหารที่อยู่ในปุ๋ยดาวอวกาศเองนี่จะโดนอุ้มด้วยแร่คลายน็อป กักเก็บไว้นะกักเก็บไว้เหมือนอยู่ในฟองน้ำแล้วก็ค่อยปล่อยปล่อยออกค่อยปลดปล่อยมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดตามความต้องการของต้นข้าวหรือต้นพืช นี่คือข้อดีอีกข้อหนึ่งของปุ๋ยตราดาวอากาศจัดเป็นปุ๋ยกึ่งละลายช้าอยู่ได้ประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือน นะครับที่เราทำแปลงสาธิตแล้วก็เกษตรกรเอาไปใช้แล้วตอบรับดีมากเลยนะไม่ใช่ว่าหว่านไปปุ๊บเจ็ดวันเขียวหลังจากนั้นก็จืด เจ็ดวันเขียวสิบวันเขียวเราก็จืดแต่ดาวอากาศอยู่ได้ถึงหนึ่งเดือนครึ่ง เขียวตั้งแต่โคนยันปลายเลยครับเขียวยันปลายยอดเลยนะครับนี่ก็คือเกี่ยวกับปุ๋ย คอมพาวตราดาวอวกาศนะจัดเป็นปุ๋ยกึ่งละลายช้านะครับอันนี้ก็คือเป็นปุ๋ยดาวอวกาศที่เราจะใช้ในแปลงสาธิตวันนี้นะครับเป็นแปลงทั้งหมดสิบห้าไร่เราจะใช้ทั้งหมดปุ๋ยดาวอวกาศทั้งหมดสิบห้ากระสอบเลยนะครับในในวันนี้นะครับนี่มาดูเม็ดปุ๋ยเลยนะครับ นี่นี่ ตอนนี้ทีมหว่านก็หว่านนะครับนี่นี่นะอันนี้สูตรแปดแปดแปดนะครับ เม็ดสวยนะสามารถเอาลงเครื่องหว่านได้เลยแล้วก็ ในกลุ่มโดรนที่จะใช้หว่านปุ๋ยนี่ก็เอาไปใช้ได้นะครับอ่าเดี๋ยวถ้า ทีมหว่านมาใกล้ๆเดี๋ยวเราก็จะให้ไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวนี้มันจะดียังไงนะครับเราหว่านไปเสร็จปุ๊บนี่จะอยู่ได้ถึงหนึ่งเดือนครึ่งลักษณะเม็ดจะไม่ละลายทันที นะมาดูหน้าที่ของมันหลังจากรู้คุณสมบัติ สี่ห้า ข้อของปุ๋ยตราดาวอากาศแล้วนะครับ ก็คือหลังจากหว่านไปแล้วสิบห้าวันนะครับ ให้ไปถอนรากดูได้เลยเรากล้าท้าเลยว่ารากจะออกเยอะมาก ออกออกแบบใช้ว่าออกรอบทิศออกมหาศาล นะครับการที่ข้าวมีรากเยอะๆหรือว่าพืชมีรากเยอะๆนะครับมันจะหากินได้เก่งหากินได้ง่าย นะครับหากินได้เก่งหากินได้ง่ายแล้วนี่เพราะนั้นต้นข้าวนี่จะเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะทำให้เขียวนานระดับเดือนครึ่งถึงสองเดือนเลยนะแล้วเขียวยันปลายนะไม่ใช่เขียวแล้วก็เจ็ดวันจืดแปดวันจืดนะครับอันนี้คือปุ๋ยตราดาวอวกาศ นะครับ ก็อัตราการใช้นะครับเราแนะนำให้ใช้อัตรายี่สิบกิโลต่อไร่นะก็คือหนึ่งกระสอบนี้นะครับนี่หนึ่งกระสอบนี้นะครับ เราทำมาเพื่อการส่งได้ทั่วประเทศเลยนะครับหนึ่งกระสอบนี้บรรจุทั้งหมดยี่สิบกิโลนะครับบรรจุยี่สิบกิโลนะครับ นี่ครับยี่สิบกิโล หว่านได้พื้นที่หนึ่งไร่นะหนึ่งไร่เลยนะครับยี่สิบกิโลต่อหนึ่งไร่นะครับนี่ปุ๋ยตราดาวอากาศวันนี้สิบห้าไร่เราใช้ทั้งหมดสิบห้ากระสอบด้วยกันนะครับ อันนี้เขาคือหว่านถ้าเป็นข้าวอายุนานเราจะหว่านปุ๋ยกันสามรอบรอบที่สองเรียกการแต่งปุ๋ยแต่ครั้งแรกนี่จัดเต็มแต่รอบแต่งเนี่ยไม่ต้องเยอะแต่ถ้าตัวดาวอวกาศเนี่ยหว่านสองครั้ง ก็คือหลังถ้าเป็นข้าวอายุสี่สิบเก้านะยี่สิบห้าวันถึงสามสิบวันหว่านรอบแรกแล้วไปหว่านรอบสองด้วยสูตรหก สี่สิบตอนที่เรารับท้องหรือว่าทางอีสานว่าปุ๋ยเอาหมากนะอันนี้หว่านรอบสองอันนี้หว่านรอบแรกนะครับวันนี้เอาให้ดูทั้งสองสูตรเลยนะครับ ครับผม ก็ เรื่องอัตราการใช้นะก็ใช้เพียงแค่ยี่สิบกิโลต่อไร่เท่านั้นเองนะครับนี่คือปุ๋ยตราดาวอวกาศนะครับก็เดี๋ยวทางทีมหว่านเขาก็จะหว่านไปนะก็เดี๋ยวจะ ต้องการ หว่านครั้งนี้นะครับเราใช้เครื่องสะพายหลังหว่านเพราะฉะนั้นจะต้องปรับปรับให้บางนิดหนึ่งไม่ต้องหว่านหนาเหมือนที่เราเคยหว่านพวกปุ๋ยเบาเบนทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นปุ๋ยตราดาวอวกาศนี่ ใช้เพียงแค่ยี่สิบกิโลต่อไร่ไม่ต้องใส่เยอะแค่นี้รับประกันได้เลยนะครับครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับปุ๋ยตราดาวอวกาศก็ ติดต่อหาซื้อได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาแล้วก็ที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูทีมเขาหว่านปุ๋ยเลยนะครับผมครับครับสวัสดีครับตามกันไปเลยครับ อ่านะครับตอนนี้ทีมลงก็จะทำเอาอ่าปุ๋ยตราดาวอากาศไปเทเลยนะครับอ่ากระสอบเป็นไงบ้างครับสอบยี่สิบโลเหมาะไหมครับ
เหมาะเหมาะครับผม
เหมาะเนาะไม่ไม่ถึงกับหนักมากนะครับ
ไม่ไม่ครับ
ครับอ่าตอนนี้ก็เทปุ๋ยตราดาวอากาศลงไปในถัง พ่นปุ๋ยเลยนะครับนี่นี่นี่นะครับนี่ นี่ครับ โอ้ไม่เต็มถังด้วยนะ ครับ
ไม่เต็มครับเพราะว่าถังหนึ่งยี่สิบห้า
ถังหนึ่งอ๋อถึงได้ถึงยี่สิบห้าโลใช่ไหม
ครับผม
อ่าทางทีมหว่านบอกว่าได้ยี่สิบห้าโลแต่อันนี้ นะยี่สิบกิโลนะโหไม่เต็มถังเลยพอดีเลย ยกก็ง่ายเนาะยกง่ายเลยเนาะ
ไม่หนักไม่หนัก
ไม่หนักมากนะคนลงบอกว่าสบายแบบนี้ ถูกใจเลยถูกใจเลย นะครับก็ยี่สิบกิโลต่อไร่ หนึ่งกระสอบต่อหนึ่งถังเดี๋ยวจะไปดูเขาหว่านกันเลยนะครับ หว่านครั้งนี้ก็บางลงหน่อยเนาะ มือมือต้องเบาลงมาหน่อยนะครับ
ลองตีเราแล้วไม่ตีเราแล้ว
อ่าไปลุยเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตามไปดูนะครับ ว่า อ่านี่ครับ คนหว่านปุ๋ยบอกชอบเลยกระสอบไม่ใหญ่มากยี่สิบกิโลต่อหนึ่งหนึ่งถัง
เอาไปทดลองไปทดลองบ้านผู้ใหญ่ด้วยหน่อย
นะครับ นะครับ
ไปทดลองบ้านผู้ให่ญ่ด้วยนะ
นี อ่า <laughs> อ่านะครับ วันนี้ก็เอาปุ๋ยตราดาวอวกาศมานะครับ แม่ผู้ใหญ่ก็มาวันนี้ อ่าจัดเลยเดี๋ยว
ไปก็บอกแม่พ่อผู้ใหญ่นะไปบ้านพ่อผู้ใหญ่ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปดูเขาหว่านก่อน เอาไปเลยลุยเลยครับ อ่านะครับ ก็ตอนนี้ทีมหว่านก็ได้ทำการหว่านไปแล้วนะครับ หว่านจะเบามือหน่อยกว่าปกติหน่อยนะครับ เพราะว่าอัตราการใช้นี่ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ถึง สามสิบ กิโลต่อไร่นะครับ หว่านเพียง ยี่สิบ กิโลต่อไร่นะครับ ปุ๋ยตราดาวอากาศนะครับ ต้นข้าวก็จะแข็งแกร่งรากออกปริมาณเยอะนะ ปริมาณเยอะมากครับ ครับปุ๋ยตราดาวอากาศอัตราการใช้เพียง ยี่สิบ กิโลต่อไร่ จัดเป็นปุ๋ยคอมพาวใน หนึ่ง เม็ดมีธาตุอาหารครบจบทุกชนิดเลย อยู่ใน หนึ่ง เม็ดนะครับ ปุ๋ยตราดาวอากาศ แก้ดินเอียด แก้ดินเค็มได้นะ เป็นปุ๋ยฟองน้ำ ช่วยในการปลดปล่อยธาตุอาหารได้ถึงเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับ ในการหว่านในแต่ละหนึ่งครั้ง นะ อยู่ได้นานจัดมากครับ เขียวจากโคนยันปลายรากออกรอบทิศ ด้วยปุ๋ยตราดาวอวกาศนะครับ นี่คนแบกบอกสบายมากเลยนะครับ กระสอบละยี่สิบกิโล นะครับ เทไปเลยหนึ่งถังเดินหว่านแบบสบายๆเลยนะครับ นะครับ หลังจากนี้เราก็จะมาติดตามเรื่อยๆนะครับ ในแปลงสาธิตที่ใช้ปุ๋ยตราดาวอากาศ นะของอ่าป้าตุ้ยครบเซตเลยนะ ตั้งแต่แช่ด้วยเจียเมนเตน คุมเลนด้วยกองหลัง หว่านด้วยปุ๋ยตราดาวอากาศ และฉีดฮอร์โมนชุดตูเร่สตรองโกร เจียเมนเตนสตรองโกร แล้วก็ซิกโกเคสตรองโกร นะครับ เราก็จะมาลงคลิปให้ท่านดูติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการ รีวิวการใช้ปุ๋ยตราดาวอากาศไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ นี่ครับหมูแปลงสิบห้าไร่วันนี้ของป้าตุ้ยนะครับ